สวัสดีทุกท่านค่ะ ก็เมื่อวานนี้นะคะ มีข่าวเกี่ยวกับธุรกิจ MICE และอีเวนท์ที่เราพลาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือเวลา ห้าโมงเย็นโดยประมาณประเทศไทยเมื่อวานนี้เนี่ย มีการประกาศผลการเป็นเจ้าภาพ Specialised Expo ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบแปด ซึ่งมีประเทศที่เข้ารอบทั้งหมด ห้า ประเทศด้วยกัน หนึ่งในนั้นก็คือจังหวัดภูเก็ตประเทศไทย อาร์เจนตินา เซอร์เบีย สเปน แล้วก็อเมริกาค่ะ ผลปรากฏว่าประเทศเซอร์เบียได้รับคัดเลือกเป็นเจ้าภาพ ซึ่งมาในธีมของ Play for Humanity Sport and Music for All งานนี้นะคะ มีเจ้าภาพที่เป็นเจ้าภาพกลางของโลก เรียกว่า bie หรือว่า Bureau International des Expositions งานที่เป็น World Expo Specialized Expo ระดับโลกประมาณนี้นะคะ ประเทศไทยเคยเป็นเจ้าภาพอยู่ครั้งหนึ่งแล้ว นั่นก็คือในปี สองพันหก ที่จังหวัดเชียงใหม่ คืองาน Royal ราชพฤกษ์นั่นเองค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็นำเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสำหรับธุรกิจ MICE และอีเวนต์มาฝากกันหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วย แล้วอย่างไงเจอกันอีกทีคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ